โอเคค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาพิสูจน์สูตรหาระยะทางระหว่างเส้นตรงคู่ขนานนะคะ จากทฤษฎีบทนะคะ ระยะห่างระหว่างเส้นตรง ax บวก by บวก c หนึ่ง เท่ากับศูนย์ และเส้นตรง ax บวก by บวก c สอง เท่ากับศูนย์นะคะ เมื่อ a b c หนึ่ง และ c สอง เป็นค่าคงตัวที่ a และ b ไม่เป็นศูนย์พร้อมกัน คือ d เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ c หนึ่ง ลบ c สอง ส่วนด้วย square root a กำลังสองบวก b กำลังสองนะคะ อ่ะ จากรูปนี้นะคะ เราจะมาพิสูจน์กันนะคะ พิสูจน์ อ่ะ จากสมการเส้นตรง สมการเส้นตรง ax บวก by บวก c หนึ่ง เท่ากับศูนย์ และเส้นตรง ax บวก by บวก c สอง เท่ากับศูนย์ อ่ะ เราสังเกตเห็นอะไรคะ จะเห็นได้ว่าเส้นตรงทั้งสองขนานกัน อ่ะ ถูกต้องไหมคะ อ่ะ เรามาดูเส้นตรงทั้งสองขนานกันใช่ไหมคะ เพราะว่าตรงนี้ตั้งฉากเนาะ อ่ะ เลือก เราจะเลือกจุดจุดหนึ่งบนเส้นตรงนะคะ เลือกจุดจุดหนึ่งบนเส้นตรง ax บวก by บวก c สอง เท่ากับศูนย์ ซึ่งเราจะให้เป็น x หนึ่ง y หนึ่ง เนาะ อ่ะ เลือกจุดจุดหนึ่ง อ่ะ สมมติถ้าเราเลือกจุดนี้แล้วกัน ให้จุดนี้เป็น x หนึ่ง y หนึ่ง เนาะ จะได้ ax หนึ่ง บวก by หนึ่ง เท่ากับลบ c สอง เนาะ แล้วเราให้ d ให้ d เป็นระยะห่าง ระหว่าง จุด x หนึ่ง y หนึ่ง กับ เส้นตรง ax บวก by บวก c หนึ่ง เท่ากับศูนย์เนาะ อ่ะ เราให้ d เป็นระยะห่างระหว่างจุด อ่ะ ให้ตรงนี้แทนด้วย d ถูกต้องไหมคะ จะได้ d เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ ax หนึ่งบวก by หนึ่งบวก c บวก c หนึ่ง อ่ะ ส่วนด้วย square root a กำลังสองบวก b กำลังสอง อ่ะ แต่นะคะ แต่ ax หนึ่งบวก by หนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ ลบ c สอง อ่ะ จะได้ d เท่ากับค่าสมบูรณ์ของลบ c ลบ c สอง บวก c หนึ่ง ถูกต้องไหมคะ อ่ะ ตรงนี้เนาะ เราเอา c หนึ่งมาแทน ax หนึ่งบวก by หนึ่งเนาะ อ่ะ ส่วนด้วย square root a กำลังสองบวก b กำลังสอง ดังนั้น d เท่ากับ อ่ะ จัดค่ะ c หนึ่งลบ c สอง ค่าสมบูรณ์ของ c หนึ่งลบ c สอง นะคะ ส่วนด้วย square root a กำลังสองบวก b กำลังสอง อ่ะ นั่นคือ ระยะห่าง ระหว่าง เส้นตรง ax บวก by บวก c หนึ่ง เท่ากับศูนย์ และ เส้นตรง ax บวก by บวก c สอง เท่ากับศูนย์ เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ c หนึ่ง ลบ c สอง ส่วนด้วย square root a กำลังสองบวก b กำลังสอง นั่นเองค่ะ ตรงนี้เป็นหน่วยนะคะ เจอกันคลิปถัดไปค่ะ